ต่อไปนะคะเราจะตัดลูกหนี้เป็นศูนย์ ตัดลูกหนี้เป็นศูนย์นะคะ ตัด ลูกหนี้ เป็นศูนย์ เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ เกณฑ์ บัญชี เกณฑ์บัญชีคืออะไรนะคะวงเล็บนะคะ ก็คือไม่ สามารถ ใช้ กฎหมายภาษีอากร นะคะคือไม่สามารถใช้กฎหมายภาษีอากรเราก็คือต้องใช้เกณฑ์บัญชี ครูจะใช้ตัวอย่างเดิมทุกอย่าง ตัวอย่างเดิมทุกอย่างคืออะไร อันที่หนึ่ง นะคะเรามีบัญชีอะไรมาก่อน มีบัญชี ค่าเผื่อ หนี้ สงสัยจะ0 25 x 2มกราคมวันที่1ยกมา 8,000 ตรงนี้ก่อน นะ แล้วก็ ปรากฏว่า วันที่เท่าไหร่คะวันที่เท่าไหร่ วันที่10สิงหาคม x 2ตัด ลูกหนี้ เป็น0 5,600 บาท นะคะ โดยสมมุติว่าถ้า 5,600 บาทนี้ไม่สามารถ ถ้าไม่สามารถ ใช้เกณฑ์ภาษีอากรได้ ถ้าไม่สามารถใช้เกณฑ์ภาษีอากรได้นะคะ ถ้าไม่สามารถใช้เกณฑ์ภาษีอากรได้ เรามีบัญชีค่าเผื่ออยู่แล้วใช่ไหม เราก็ลดยอดที่บัญชี ค่าเผื่อ หนี้ สงสัยจะศูนย์ แล้วก็ เครดิตบัญชีลูกหนี้ ลดยอดบัญชีลูกหนี้ลงเท่านั้นเองนะคะก็คือแค่นี้ ผลจากรายการนี้ บัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ก็จะมียอดลดลง สิงหาคมวันที่10ลดลงไป 5,600 จากอะไร จากการตัดลูกหนี้เป็นศูนย์เท่านี้นะคะ ก็จะเกิดมีรายการเดียวเท่านั้นเอง นะคะก็จะมีรายการเดียว คราวนี้ก็สมมุติต่อไปว่า ถ้า 31 ธันวาคม x 2มี ลูกหนี้ คงเหลือ นะคะมีลูกหนี้คงเหลือ 48,000 บาท แล้วก็ ประมาณการ หนี้ สงสัย จะสูญ 2% ของลูกหนี้ นะ กรณีเช่นนี้นะคะ กรณีเช่นนี้ หนูก็ คำนวณออกมา พอหนูคำนวณปุ๊บก็เหมือนเดิม 2% ของ 480,000 เท่ากับ 9,600 หนูก็เช็คที่บัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ มันมีอยู่เท่าไหร่คะ มันมีอยู่เท่ากับ 8,000 หักออกไป 5,600 เพราะฉะนั้นมันก็เหลืออยู่ 2,400 เอานะเอาเราจะตั้งละ แล้วก็ธันวาคม 31 นะคะมีอยู่ 2,400 ใช่ไหมต้องการ 9,600 ก็ต้องตั้งเพิ่ม ก็เดบิตหนี้ สงสัย จะสูญ แล้วก็เครดิต ค่าเผื่อ หนี้ สงสัยจะสูญ 2% ของ 480,000 ลบด้วย ที่มีอยู่แล้ว 2% ตรงนี้เท่ากับ 9,600 ลบด้วยที่มีอยู่แล้ว 2,400 เพราะนั้นก็แสดงว่าต้องตั้งเพิ่มเท่ากับ 7,200 หนูเทียบดูกับอันนี้ เท่ากันใช่ไหมคะ หนูเทียบดูนะคะเท่ากันใช่ไหมคะ เท่ากันนะคะกับวิธีตามเกณฑ์ภาษีอากรยอดเท่ากันนะ เอานะกลับมาดูนะคะ แต่อะไรที่มันต่างกัน อ้าว หนูดู นะคะ เราเดบิตหนี้สงสัยจะสูญ 7,200 อ้างถึงบัญชีค่าเผื่อ บัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ เราเครดิต 7,200 อ้างถึงบัญชีหนี้ สงสัย จะศูนย์ หนูดูนะ บัญชีหนี้สงสัยจะศูนย์มันมียอดทางด้านเดบิตยอดเดียวด้านเดียว เพราะฉะนั้น วันสิ้นปี เราก็จะต้องถูกปิดเข้ากำไรขาดทุน ตามนี้ 7,200 อันนี้คือจุดต่างนะ ส่วนบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ธันวาคม 31 จะต้องมียอดยกไปเท่ากับ 9,600 เพราะ 25x3 มกราคมวันที่ 1 จะต้องมียอดยกมาเท่ากับ 9,600 ให้หนูสังเกต2วิธีนี้2วิธีนี้บัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์จะต้องมียอดยกไปเท่ากัน แล้วก็ในงบแสดงฐานะการเงินก็เหมือนกันคือลูกหนี้ 480,000 นะคะลูกหนี้ 480,000 นะคะ ลูกหนี้ 480,000 นะคะลูกหนี้ 480,000 ต้องหักด้วยค่าเผื่อ เท่ากับ 9,600 เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ภาษีหรือว่าเกณฑ์บัญชีตรงนี้ต้อง เหมือนกัน แต่หนูดูตรงนี้ที่จุดมันต่างกันเพราะอะไรเพราะว่าในงบกำไรขาดทุน ในงบกำไรขาดทุน ค่าใช้จ่ายบริหาร ค่าใช้จ่ายบริหารมีบัญชีเดียวเท่านั้นคือ หนี้ สงสัยจะศูนย์เท่ากับตัวนี้ 7,200 นะคะจะมีบัญชีเดียว 7,200 7,200 ยอดนี้ ย้ำว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ไป คำนวณกำไรสุทธิไม่ได้คำนวณไม่ได้แต่จำนวนตัวเลขมันจะเท่า 7,200 คราวนี้หนูดูทางนี้ หนูดูอันนี้นะคะ ในงบกำไรขาดทุน ถ้าหนูเอา 5,600 บวก 1,600 มันก็คือ 7,200 เท่ากันใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายมันต้องถูกต้องคือมันต้องเท่ากันเท่ากับ 7,200 แต่มันต่างกันคืออะไรต่างกันคือตรง 5,600 คำนวณ นำไปคำนวณกำไรสุทธิได้แต่ 1,600 เอาไปคำนวณไม่ได้ นี่คือข้อแตกต่างที่เราจะต้องแม่นยำเมื่อเราเรียนเกี่ยวกับการตัดลูกหนี้เป็นศูนย์ คราวนี้ ครูก็จะขอต่อเรื่องหนี้สูญรับคืนเพราะว่าครูจะใช้ตัวอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราใช้เกณฑ์ภาษี ถ้าหากเราใช้เกณฑ์ภาษีนะคะก็ต้องบอกหนูเลยนะคะว่าถ้าเราใช้เกณฑ์ภาษี นะคะเวลาหนี้สูญรับคืนมันก็จะต้องเป็นของเกณฑ์ภาษี ถ้าเราใช้เกณฑ์บัญชีนะคะมันก็จะต้องเป็นเรื่องของเกณฑ์บัญชี ครูก็ขอตรงนี้นะครูก็ขอย้อนไปตรงที่ว่า เราตัดลูกหนี้เป็นศูนย์ก่อน เพราะว่าเราต้องมีการตัดลูกหนี้เป็นศูนย์ไปก่อนเราจึงจะมีหนี้สูญรับคืน เราต้องตัดลูกหนี้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ ต้องตัดลูกหนี้เป็นศูนย์ก่อน อ้าว นี่นะ ก็จะให้หนูดูว่า รายการนี้นะคะตัดลูกหนี้เป็นศูนย์ เราตัดลูกหนี้เป็นศูนย์เราเดบิตหนี้ศูนย์นะคะ ยอดเดิมนะเดบิตลูกหนี้ โทษนะคะเดบิตหนี้ศูนย์เครดิตลูกหนี้ เดบิตหนี้ศูนย์เครดิตลูกหนี้ มีนักศึกษาหลายคนนะที่เรียนกับครูเขาก็ตั้งคำถามว่าอาจารย์คะทำไมอาจารย์ไม่เปิดบัญชีลูกหนี้เลยบอกว่า คือแยกเพศลูกหนี้มันจะมีรายละเอียดอะไรอีกมากมายก่ายกองนะคะซึ่งมันจะต้องมีการคลายเชื่อมมีการรับชำระหนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจเขาจะใช้เฉพาะแค่ยอดคงเหลือเท่านั้นที่มาคำนวณเพราะฉะนั้นเวลาเขาให้เปิดบัญชีมากที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเกณฑ์ภาษีอากรก็จะแค่3บัญชี ถ้าเป็นเกณฑ์บัญชีก็จะมีแค่2บัญชีตรงนั้นเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เวลา เรียนแล้วก็ให้เข้าใจพื้นฐานตรงนี้นิดนึงคือตอนที่หนูเรียนปวชมาอาจจะ มีไม่ใช่อย่างนี้นะคะแต่ว่าพอมาตอนนี้เราก็เอาเฉพาะบัญชีที่เกี่ยวข้อง เอาเนาะหนึ่ง ตัดลูกหนี้ไปศูนย์เดบิตหนี้ศูนย์เครดิตลูกหนี้นะคะหนูก็โพสต์มาบัญชีหนี้ศูนย์ ต่อมาเมื่อเรามีบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์เราจึงจำเป็นต้องโอนกลับก็เดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์แล้วก็เครดิตหนี้สงสัยจะศูนย์ดูนะคะ เดบิตค่าเผื่อเครดิตหนี้สงสัย อ้าว อันนี้สมมุติต่อแล้วนะ สมมุติต่อนะคะ สมมุติไปเรื่อยๆ สมมุติว่า เอาใช้ตัวอย่างเดิมนะคะหนูดูนะคะมันจะเริ่มอยู่ในหน้าที่11นะคะ จะมีในหัวข้อเรื่องของ หนี้สูญ ได้รับคืนเอานะเรามาถึงตรงนี้ละ นะคะมาถึงหนี้สูญได้รับคืน คือลูกหนี้ที่เราตัดเป็นศูนย์ไปแล้วเนี่ย 5,600 บาท ปรากฏว่า 1 ธันวาคม F2 นะคะ ลูกหนี้ ที่ ตัด เป็น ศูนย์ ไปแล้ว นะคะ สามารถ นำเงิน มา ชำระได้ 5,000 ตัดเป็นศูนย์ไป 5,600 แต่เข้ามาชำระได้ 5,000 บาท นะก็ชำระได้บางส่วนคือชำระได้ 5,000 บาทเอานะ อันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติม คราวนี้เราก็ทำไมคะ อ้าวได้รับเงินละพอเขาบอกว่า เอาเงินมาชำระปุ๊บ ไม่ต้องรีบดีใจลงเดบิตเงินสดนะคะสิ่งแรกที่สุดตั้งลูกหนี้กลับขึ้นมาก่อนตอนที่เราตัดคือเราเดบิตหนี้สูญเครดิตลูกหนี้ นะแต่พอเวลาเราตั้งนะคะ เราตั้งเดบิตลูกหนี้ นะคะเราตั้งเดบิตลูกหนี้นะคะ เราตั้งเดบิตลูกหนี้อันนี้สังเกตดีๆนะ เนื่องจากว่าเราถือว่าหนี้สูญเป็นค่าใช้จ่าย ดังนั้นหนี้สูญที่ได้รับคืนมา เราจะถือว่ามันเป็นรายได้เพราะนั้นเราก็ต้องเครดิตเป็น หนี้สูญได้รับคืน ให้สังเกตนะ ถ้าเราตอนที่เราตัดเป็นค่าใช้จ่าย ตอนที่เรารับคืนเราต้องถือว่าเป็นรายได้ นะคะถ้าตอนที่เราตัดเราถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายตอนที่เราได้รับคืนเราต้องถือว่าเป็นรายได้ พอเป็นรายได้ปั๊บโอ้เกิดบัญชีใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งบัญชี คือบัญชี หนี้ สูญ ได้ รับคืน เห็นไหมเกณฑ์ภาษีมันจะมีบัญชีเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะมีบัญชีเพิ่มขึ้น เอานะธันวาคมวันที่1เราก็ ตั้งได้รับคืนมาเท่ากับ 5,000 ก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมา แล้วจึงค่อยรับเป็นเงินสดเดบิตเงินสดแล้วก็เครดิตล้างบัญชีลูกหนี้ออกไป 5,000 บาท ล้างบัญชีลูกหนี้ออกไป 5,000 บาท อ้าว ขณะเดียวกันครูก็ ว่าต่อให้ไปเลย ว่าต่อให้เลยนะคะว่าสมมุติเนาะ สมมุติว่าถ้าธันวาคม31นะคะ มี ลูกหนี้ คงเหลือ มีลูกหนี้คงเหลือ 32,000 เอ้ยโทษนะคะ 320,000 และ ประมาณการ หนี้สูญเอาไว้ที่ 2% เหมือนเดิม อ้าว บอกไว้เลยนะคะหัวข้อนี้ที่ต่อคือ ถ้าบัญชีค่าเผื่อ มันมียอด เกินความต้องการ นะคะถ้ามันมียอดเกินความต้องการ เอาดูนะคะ 2% นะคะ 2% เดี๋ยวคุณ หนูดูนะคะ แล้วก็เดบิต หนูคำนวณออกมาก่อน 2% ของ เท่ากับ 6,400 หนูดูนะคะมันจะมี2วิธี อันนี้มันจะออกมามันจะไม่เหมือนกันเลย ค่าเผื่อนะคะ ด้านเครดิต นะคะ 8,000 นะคะเดบิต 5,600 แสดงว่า มียอดคงเหลือด้านเครดิตเท่ากับ 2,400 นะ แต่คราวนี้เราต้องการเท่าไหร่เราต้องการ 6,400 หนูก็บอกว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ตั้งเพิ่ม 4,000 นะคะหนูก็จะมองดูว่าอ้าวหนูจะตั้งเพิ่ม 4,000 เอานะ มาดูนะคะ เราก็ เดบิต หนี้ สงสัยจะศูนย์ นะคะเท่ากับ 4,000 แล้วก็เครดิต ค่าเผื่อ หนี้ สงสัยจะศูนย์เท่ากับ 4,000 ตรงนี้นะคะธันวาคม 31เพราะนั้นอันนี้เราจะมียอดยกไป เท่ากับ 6,400 25 x 3 มกราคมวันที่ 1 ยกมา คืออันนี้ หนูดูบัญชีหนี้สงสัยจะศูนย์ต่อนิดนึง บัญชีหนี้สงสัยจะศูนย์นะคะจากที่หนูลงรายการนี้ หนู จะเดบิตเท่ากับ 4,000 ครูยืนยันอันที่หนึ่ง ลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้ 320,000 ยังคงหักด้วยค่าเผื่อ เท่ากับ 2% ของยอดลูกหนี้ คือ 6,400 อันนี้เท่ากัน ส่วนหนูดูบัญชีอื่นๆหนี้ส่งเอาดูบัญชีอื่นนะคะคราวนี้มันจะเยอะขึ้นดูตั้งแต่หนี้สงสัยจะสูญ หนี้สงสัยจะสูญ มันมีเครดิต 5,600 เดบิต 4,000 เครดิต 5,600 เดบิต 4,000 ครูย้ำว่าบัญชีนี้มันเป็นบัญชีประเภทค่าใช้จ่าย หรือถ้าทำยังไงล่ะ หนูก็ต้องเหมือนเดิม ตัวนี้จะต้องถูกปิดเข้ากำไรขาดทุน แต่หนูสังเกตไหมมันจะปิดแบบยอดติดลบอ่ะ นะคะ หนี้สูญเป็นค่าใช้จ่าย ถูกปิดเข้า กำไรขาดทุน หนี้สูญรับคืนเป็นรายได้ ถูกปิดเข้า กำไรขาดทุน นะคะมันจะมีหลายตัวด้วยกัน คราวนี้ตัวที่เราจะต้องให้ความสำคัญหนูดูนะ หนี้สูญ 5,600 อยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายบริหาร หนี้สงสัยจะสูญ มันมียอดคงเหลือด้านเครดิต วิธีการแสดงนะคะ ก็ยังคงแสดงอยู่ในค่าใช้จ่ายบริหาร แต่ให้ทำแบบนี้ คือตัวนี้จะหักกับค่าใช้จ่ายตัวอื่นๆ ค่าใช้จ่ายตัวอื่นๆทุกตัวจะบวกกัน ยกเว้นตัวนี้ต้องเอาไปหัก ส่วน ในหัวข้อ รายได้อื่นๆ จะมีตัว หนี้ สูญ ได้รับคืน เท่ากับ 5,000 นะคะ อันนี้นะมันจะแปลก